เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายอินเดียคนหนึ่ง ที่เขาได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวน่ากลัวบนท้องถนน ที่เขาต้องขับรถผ่านทุกวันเพื่อไปทำงาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โดยก้อยจะขอสมมติชื่อของชายชาวอินเดียคนนี้ว่ามาฮานนะคะ มาฮานเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2549 เขาอาศัยอยู่ที่รัฐเตลังคานา เมืองซาฮีราบัด ประเทศอินเดีย สำหรับคนที่ไม่รู้จักกับเมืองนี้ เมืองนี้จะอยู่ห่างจากไฮเดราบัดซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐเตลังคานาประมาณ 100 กิโลเมตร เมืองซาฮีราบัดนี้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยานยนต์ที่สำคัญของรัฐเตลังคานา มาฮานได้ทำงานกับบริษัทใหญ่รายหนึ่งที่ผลิตรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่น่ากลัวที่เขาเจอไม่ได้เกี่ยวกับทางบริษัทที่เขาทำงานอยู่ แต่สิ่งที่เขาเจอเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางไปทำงาน เขาอาศัยอยู่ห่างจากที่ทำงาน โดยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับภรรยา2คน ระยะทางห่างจากอพาร์ตเมนต์ไปจนถึงบริษัทที่เขาทำงานอยู่ประมาณ 4-5 กิโลเมตร ถนนสายที่เขาใช้เดินทางไปทำงาน มีรถพลุกพล่านในตอนเช้าถึงตอนเย็น แต่พอตกกลางคืน ถนนสายนี้จะไม่ค่อยมีรถพลุกพล่านเท่าไหร่ จะมีก็แต่รถบรรทุกและรถบัสที่ใช้สัญจรผ่านไปมาด้วยความเร็วอยู่พอสมควร ด้วยเพราะถนนที่โล่ง มาฮานเดินทางไปทำงานด้วยรถจักรยานยนต์อยู่เป็นประจำ เวลาเลิกงานของเขามีเวลาตายตัวอยู่แล้ว แต่ด้วยภาระหน้าที่งานที่เยอะจึงทำให้เขาไม่สามารถกลับที่พักในเวลาที่ปกติได้ ในหลายๆ ครั้งเขาก็กลับที่พักในเวลาราวๆ 3-4 ทุ่ม เขาอาศัยอยู่ที่ชั้น2ของอพาร์ตเมนต์ หลังห้องจะมีระเบียงมองเห็นข้างหน้าอพาร์ตเมนต์ได้ วันหนึ่งเขาได้ขับรถจักรยานยนต์กลับจากทำงานในเวลา 4 ทุ่ม ระหว่างทางนั้นเอง เขาก็ได้ถูกสุนัขจรจัดฝูงหนึ่งประมาณ 7 ตัววิ่งไล่รถของเขา จึงทำให้เขาต้องรีบขับเร่งรถเร็วมากขึ้น เขาขับรถเร็วอยู่พอสมควร แต่สุนัขฝูงนั้นก็ยังคงวิ่งไล่ตามมาเป็นระยะทาง 500 เมตร แต่เขาก็ขับรถหนีพ้นสุนัขฝูงนั้นมาได้ และขับรถกลับที่พัก เมื่อเขาขับรถไปถึงที่อพาร์ตเมนต์ เขาได้เห็นภรรยาของเขาออกมายืนรออยู่ที่ระเบียงหลังห้อง ภรรยายืนมองมาที่เขาที่ขับรถเข้ามาอย่างไม่ละสายตา มาฮานคิดกังวลแล้วว่าภรรยาของเขาต้องโกรธแน่ๆเลยที่เขาเลิกงานดึกอีกแล้ว มาฮานเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง เดินเข้าห้อง ก็พบกับสิ่งที่ภรรยาของเขาทำอย่างผิดคาดกับสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ ว่าภรรยาจะต้องโกรธ แต่สิ่งที่ภรรยาทำคือ ภรรยาถามมาฮานว่า เด็กที่นั่งซ้อนท้ายรถมาฮานคนนั้นคือใคร แล้วทำไมไม่ขึ้นมาด้วยล่ะ มาฮานแปลกใจกับสิ่งที่ภรรยาถาม จึงตอบภรรยาไปว่า เขาขับรถกลับมาคนเดียว ไม่มีใครซ้อนท้ายมาด้วย ตาฝาดหรือเห็นภาพหลอนหรือเปล่า ตอนกลางคืนอาจจะเห็นเงาต้นไม้ผิดเพี้ยนไปก็ได้ และมาฮานก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฝูงสุนัขที่วิ่งไล่รถของเขาให้ภรรยาฟัง ภรรยาของเขาก็ได้บอกให้เขาขับรถอย่างระมัดระวังด้วย เพราะภรรยาของเขาเป็นห่วง คืนนั้นมาฮานอาบน้ำพักผ่อนเข้านอนตามปกติ ด้วยความเหนื่อยล้า จนกระทั่งเช้าวันต่อมา เขาก็ออกไปทำงานเหมือนเช่นเคย แต่ในวันนี้เป็นวันที่แย่หน่อย เพราะมีฝนตกตั้งแต่เช้า เขาเดินทางไปทำงานยากนิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน ฝนก็ยังคงตกอยู่ แต่ตกในแบบที่ไม่แรงมากนัก ในวันนี้เขาเลิกงานเป็นเวลา 2 ทุ่ม เขาก็ได้ขับรถกลับอพาร์ตเมนต์ แต่ระหว่างทางนั้น ก่อนจะถึงอพาร์ตเมนต์ประมาณ 1 กิโลเมตร ระหว่างทางเป็นป่าอยู่ตามข้างทาง ขณะที่เขากำลังจะขับรถข้ามสะพาน มาฮานได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆ 8-9 ขวบ เธอยืนอยู่ข้างทาง พร้อมกับแบกถุงสีดำไว้ใบหนึ่ง เหมือนมีของอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น มาถึงตอนนี้ฝนก็ได้ตกหนักขึ้นแล้ว เมื่อเขาเห็นเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนั้นยืนอยู่เพียงลำพังในขณะที่ฝนกำลังตกหนักอยู่แบบนี้ ทำให้เขาอดสงสารเด็กหญิงคนนั้นไม่ได้เลย มาฮานจึงหยุดรถและถามเด็กหญิงคนนั้นว่า หนูมาทำอะไรที่นี่คนเดียว หนูกำลังจะไปไหน ให้น้าไปส่งบ้านไหม เด็กหญิงที่น่าสงสารพยักหน้าตอบรับ ให้มาฮานไปส่งเธอที่บ้าน มาฮานถามต่ออีกว่า บ้านของหนูอยู่ในเมืองใช่ไหม เด็กหญิงคนนั้นก็ได้แต่พยักหน้าตอบมาฮานมาอีกครั้ง ตอนนั้นฝนตกแรงและมีฟ้าร้องด้วย มาฮานจึงให้เด็กหญิงคนนั้นรีบขึ้นซ้อนท้ายรถของเขา และได้ขับไปส่งที่บ้าน เมื่อเด็กคนนั้นซ้อนท้ายรถเรียบร้อย มาฮานได้ขับรถออกไป เวลาผ่านไปประมาณ 15 นาที ก็เข้ามาถึงในตัวเมือง มาฮานชะลอรถเพื่อที่จะถามเด็กหญิงคนนั้นว่าให้ไปส่งที่จุดไหน แต่เมื่อเขาหันไปก็พบเพียงความว่างเปล่า เด็กหญิงคนนั้นได้หายไปแล้ว เขาเริ่มกลัวขึ้นมา ทั้งๆที่เขาขับรถมาด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เด็กหญิงคนนั้นจะกระโดดลงไปได้อย่างไร ก่อนที่รถเขาจะจอด มาฮานไม่รอช้า เขารีบขับรถกลับอพาร์ตเมนต์โดยเร็ว และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ภรรยาของเขาได้ฟัง ทั้งคืนนั้นภรรยาของเขาต้องปลอบเขาอยู่นานกว่าเขาจะหลับลงไปได้ จนกระทั่งเช้าวันต่อมา เขาก็ได้ไปทำงานตามปกติ มาฮานได้นำเรื่องที่เขาเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นเมื่อคืน ไปเล่าให้กับเพื่อนร่วมงานของเขาได้ฟัง เพื่อนร่วมงานของเขาหลายคนก็บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับที่มาฮานไปพบเจอมา พวกเขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเด็กเร่ร่อนที่เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม มาฮานก็ไม่ได้สืบหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณของเด็กหญิงคนนั้นที่มาปรากฏตัวให้เขาไปส่งในคืนนั้น และไม่รู้แน่ชัดว่าสิ่งที่เพื่อนร่วมงานของเขาสันนิษฐานนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ เขาจะพยายามทำงานให้เสร็จโดยเร็วและไม่กลับบ้านดึกอีก แต่ถ้าต้องกลับบ้านดึกจริงๆ เขาจะเลี่ยงไม่ผ่านบริเวณที่เจอเด็กผู้หญิงคนนั้น ถึงระยะทางจะไกลกว่า แต่ถ้าเพื่อความสบายใจ เขาก็คงต้องขับไปเส้นทางอื่นที่ทำให้เขาสบายใจมากกว่า